สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งงานพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ รายได้กว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะ ที่บริษัทสยามนวกรรมจำกัด ประจำที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานฝ่ายผลิตค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ เพศชายค่ะ ด่วนงานนี้สัมภาษณ์รู้ผลทันทีเลยนะคะ เป็นพนักงานฝ่ายผลิต สามสิบ อัตราค่ะ ผู้ช่วยช่าง หก อัตรา สามารถเชื่อมพื้นฐานได้นะคะ โดยสวัสดิการที่จะได้รับค่ะ มีเงินสวัสดิการ สามสิบถึงห้าสิบ บาทตามตำแหน่ง สวัสดิการอาหารช่วงพัก โอ ที ฟรีนะคะ มี โอ ที ทำถึง สองทุ่มค่ะ เปิดบัญชีธนาคารฟรี กองทุนออมทรัพย์ ยูนิฟอร์ม พนักงาน กองทุนประกันสังคม วันหยุดประจำปี สวัสดิการเงินช่วยเหลืองานแต่งงานศพงานบวช อุปกรณ์ความปลอดภัยในการทำงาน ตรวจสุขภาพประจำปี ท่องเที่ยวประจำปี งานเลี้ยงสังสรรค์ ปรับเงินประจำปี และโบนัสประจำปีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ หก สี่ สอง สาม ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ